เออไปดิ พอตรอมเรือบื้อ
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้
แต่บื้อเนี่ยกำลังบนบื้อมา
ก็อยู่กับพอไม้หัวใจศิลป์นะครับผม อยู่กับน้องต้นอ้อนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม ว่า มีใครมาหา น้องต้นอ้อนะครับ แล้วก็ น้องช้างทุกเชือกของเรานะครับผม ในวันนี้นะครับว่ามีใครมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า มีใครมาหานะครับ น้องต้นอ้อบ้างนะครับผมวันนี้ กราบนมัสการครับผม
ครับ
ขอของดีนะครับในย่ำไหม
โอ้หมด
เอา
ตะกวางตะกวางตะกวาง
ของดีนะ
ไม่มีครับ
ตะกวางตะกวาง
ประคำนี่สวยจังใครให้ประคำมานี่
พระอาจารย์ครับ เอาไว้นับครับไว้นั่งสมาธิ
โอ้
นับทุกวันครับ
จะไปหาตัวไหนก่อนนี่ต้นอ้อไม่สบายเลยนี่ไปดูปะ
ครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไปครับ
ตอนนี้จะมองขับเฉย บอกละเสียม
มาดูว่า น้องช้างของเรานะครับ เจอเนนแล้วจะจำได้หรือเปล่านะครับผม
พ่อช้างไข่
ช้างของน้า
เอาพ่อปล่อยน้องต้นอ้อเลยบ่
ไม่ได้ปล่อยครับเนนเข้าไปดูน้องต้นอ้อหน่อย ต้นอ้อไม่สบายมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ไหนไม่เห็นมีตุ่มอะไรเลย
เดินเข้าไปใกล้ๆครับ เน้นมาหาน้องนะครับ เป็นห่วงอาการของน้องนะครับได้ยินข่าวว่าไม่สบายนะครับ วันนี้เนนมาเยี่ยมแล้ว เนนให้กำลังใจน้องหน่อยอ่ะ
วันนี้ พี่เนนมาให้กำลังใจนะครับ น้องต้นอ้อหายไวๆนะครับเฮ้ย
<laughs> ต้นอ้อบอกใครนี่มาอะไรนี่
จำได้ไหมเนี่ย
เป่ากระทาให้น้องอ้อเลยวะ
ไม่มีครับ
<coughs> โอ้รองเท้าสวย ไหนดูรองเท้าหน่อยครับ
มันรองเท้าอยู่ปะ
รองเท้าสวยจังครับ
สวยป่ะครับ
สวย
รองเท้าหายครับ
ต้นอ้อหายไปนะลูกนะ
ฮะสุพรรณษาครับ
หนูให้เนนไปฉันที่วัดหน่อยนะ แม่ซื้อยาไว้ให้กิน
จ๋าเอ้ย จำพี่ได้ไหม
เน้นตั้งใจมากนะครับผมตั้งใจที่จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องนิโคลนะครับ
จำพี่ได้ไหม โอ้สุพรรษาจำยังจำได้ดีนะ
จำได้อยู่แล้วครับผม ความรักของช้างไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ จะกี่ปีจะกี่ชาติก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับความรักของช้าง
มามามา โอ้
สัมผัสได้นะครับ สุพรรณษาดีใจครับ
โอ้บารมียนบินมาแล้ว
พี่เนนมาเยี่ยมนะครับผม
อืม เสือ อืม อืมอย่าจับครับ เดี๋ยว เป็นไหนครับ
เดี๋ยวให้พี่เนน ปลดโซ่พาเดินช่วงเย็น พาน้องเดินหน่อยน้องคิดถึง
เพราะตอนผมยังไม่บวชผมเอาอาบน้ำทุกวันครับ โอ้แก้มนุ่มจังเลย
หอมพี่เนมด้วยจุ๊บพี่เนมด้วย คิดถึงกันแรงครับผม คิดถึงกันแรงเลยครับพี่เนนไปไหนมา หนูเหงาจังเลยเนี่ย
อ้วน อ้วน อ้วนเหมือนผมเลย
ปล่อยให้หนูเหงาคนเดียวพี่เนนไม่มาสักที
เออ เล่นแล้ว ไหนยักษ์น้อยเห็น
ตามไปดูพี่เนนนะครับไปหายักษ์น้อยนะครับ ไม่เห็นไม่เห็นให้ทิป ให้ทิปสุพรรษาไปซื้อกล้วยเลย
ผมไม่ได้เอามาสักบาทเลย
โอ้
ผมมา ผมก็ขึ้นรถเลยผมว่า
อาจารย์สมานว่าไงนี่มานี่นี่
มาเลยมาเลย
อาจารย์สมานว่างั้นบอก
ครับ
มาดูน้องบารมีนะครับเจอพี่เนนจะเป็นยังไงครับ
แก้ม
ฮะ
แก้มนุ่มเหรอ อืม
น้องๆเขาจำได้นะครับผมความรัก
อืมอย่าจับผ้าสบงดู ลูกก่อน ยักษ์น้อย ยักษ์น้อยโตไวครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาเจอน้องช้างในวันนี้นะครับ
ดีใจครับ
ตื้นตันใจมากใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ได้เจอหลายวันครับ
แล้วได้นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับน้องไหมครับ
โอ้ทุกวันครับ
โอ้สาธุครับผม
อู้นั่งวันละชั่วโมงสองชั่วโมงครับ นั่งนานครับ
อ๋อ อะไรนี่
อู้ดูน้องต้นออเล่น
อะไรนี่ขนหางอะไรนี่มาตุ้ยตุ้ยอะไรนี่
โอ้ย
หันดากมาให้เหรอ น้องๆดีใจยกใหญ่เลยครับผมเห็นพี่เนนมาเยี่ยมวันนี้นะครับ ใช่ไหมครับเนน
ครับ
โอ้โหครับ ก็อนุโมทนาสาธุ บุญ กุศลนะครับที่ พี่เนนเขา
ขึ้นเลย
บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับพังนิโครครับ และปฏิบัติธรรมนะครับผม เสริมสร้างบุญบารมีให้กับช้างครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI ทั้งทุกเชือกนะครับผม
ทำไมเราสิบล้อเป็นอย่างนี้
อ๋อช้างเขาเล่นครับ มีอะไรจะให้ของดีโยมพ่อก็ให้เด้อ
ไปเอาที่วัดครับ ที่วัดมี
ฉันข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ คนสายดีใจใหญ่เลย
ครับผม พรรษาเห็นพี่เนนมาดีใจใหญ่เลยครับดูท่าเล่นของเขานะครับ เขาอยากให้พี่เนนไปเล่นด้วยครับ
ดูไขมันอ่ะ
เหมือนใครครับเหมือนเนนแหละครับ ไขมันตรงไหนครับในย่นดูสิ
โอ้ ไหนนอนลง นอนลง โอ้
เขาจะถูกกันมากนะครับกับ
ใหญ่ครับ
กับเนนนะครับผมเพราะว่า เนนเขาตอนเขายังไม่ได้ บรรพชานะครับ เขาก็จะ ปลดโซ่แล้วก็พาอาบน้ำให้ทุกวันนะครับเช้าเย็น สงสัยจะคิดถึงกันแรงนะครับ ถึงขั้นเก็บอาการไม่อยู่นะครับผม
น่ารักครับ
ใช่ไหมครับเนน บารมี
อุ้ยแก่ขนมอ่ะ
ครับผม พี่เนนไปดูต้นอ้ออีกสิครับ อยากขอบารมีของ พี่เนนนะครับ อวยพรให้กับ น้องต้นอ้อให้หายวันหายคืนนะครับผม ครับเดี๋ยวให้พี่เนนอวยพรให้ให้ ให้ต้นอ้อนะครับหายวันหายคืนนะครับผม
ครับหายวันหายวันหายคืนนะครับ ขอให้หายไวๆนะต้นอ้อ สูงกับสูงกับพี่นะครับ
พี่เนนมาทางนี้ครับ อวยพรให้กับ น้องต้นอ้อด้วยครับให้หายไวครับ
ขอให้หายวันไวๆนะครับ น้องต้นอ้อครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ให้พี่เนน
อันนี้เดินได้ครับ
อวยพร อวยพรให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับผม
นี่เดินได้ครับ
เดินได้ดีกว่าทุกวันครับผม ได้เยอะเลยครับ
ยุงก็เริ่มหายแล้วครับ
ครับ
โอ้
ครับพี่เนนมาตรงนี้ครับอวยพรอวยชัย ตรงนี้ครับอยู่นี้
โอ้ยกี่ดอกครับ
อ๋อเอ้ยอ่ะอวยพรอวยชัยให้กับ เอฟ ซี ครับผม
ขอให้ เอฟ ซี ครับมีแต่ ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนานะครับทุกประการนะครับ